ไอ้พวกทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนี่แน่ ต้องมาลำบากคนติดป่าอีก <laughs> ผมคือคนติดป่าที่อนุรักษ์ป่านะครับเจอขยะลอยน้ำนี่ผมรับไม่ได้เลยแล้วแล้วแล้วอ่ากูไปยังไงดีเนี่ย ชิบหายละกลับไงเนี่ย เวแล้ว ต้องโดนกำมันรังสีแน่ๆเลย สักดอกนึงอะ เฮ้อ กูไม่ยอมช่วยด้วยลงได้ขึ้นไม่ได้เฮ้อ จะเฮ้ย หลักสูตรจำครับหลักสูตรจำ เย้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 นี่กูเล่นเกมอะไรเนี่ยติดป่าจริงอะโอ้โหน้ำเป็นพิษเขียวๆ ถ้าเราเหยียบมันเราจะเป็นไข้นะฮะอันนี้คือ วิบัติบรรลัยมากๆแล้วแบบ ทางขึ้นดีๆไม่มีให้กูบ้างเลยล่ะ จ้าเฮ้ยโอ้ยติดเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักแรกแบบ พยาธิก็ชายท้องอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่ในท้องกูดิ้นเป็นเปลงแล้วอึ๊บจะหายาแก้นะครับเอ้ย เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ผมว่ากระโดดตรงหินนี้แล้วก็เดินไปได้ ถ้ารอดเราก็รอดนะครับถ้าไม่กูก็กลับไปนอนบ้าน โอเคไปนอนบ้านก่อนนะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Green Hell กับ Spirit of Amazonia นะเป็น ดี แอล ซี part สองนะฮะอ่าก็มาต่อกันเลยมากับ part ที่สองนะครับเอ่อซึ่งจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะได้มายังพื้นที่ใหม่แล้วนะครับแต่ว่าพื้นที่ใหม่นี้เนี่ย น้ำเนี่ยมันสกปรกนะครับทำให้เราไม่สามารถดื่มได้ก็คือเราต้องทำการเก็บพวกถังสารเคมีเนี่ยเอามาเผาทิ้งให้หมดเสร็จแล้วเราถึงจะสามารถดื่มได้นะครับแล้วแบบคือใช่ว่าแค่เก็บอย่างเดียวแล้วมันจะดื่มได้นะเราต้องเผาด้วยครับงั้นทำไมต้องเผาด้วย <laughs> มึงเก็บมึงโยนทิ้งไกลๆไม่ได้เหรอแอบเอาไม่ได้ครับมันต้องเผาเลยอ่ะแบบหมดสิ้นหมดกันซึ่งกันและกันตรงนี้ เดี๋ยวต้องหาไม้มาเผาก่อนด้วยอ่ะไหนๆก็อุตส่าห์เดินผ่านมาแล้ว จุดไฟ burn มันเลยแป๊บหนึ่งนะครับหาต้นไม้ตัดแป๊บนี่ อ่ะเสร็จแล้วก็จากนั้นก็จุดไฟเผามันเลยอย่าให้มันมาอยู่ตรงนี้อีกเดี๋ยวเผื่อว่าเราเออเราอาจจะเก็บไปใช่เปล่าแล้วเดี๋ยวอาจจะมีใครแบบว่าเดินผ่านมาในป่าแล้วก็เห็นถังสารเคมีแล้วก็เตะเล่นอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวแม่งจมไปในน้ำอีกแล้วก็เลยเผาซะเลยครับทีเดียวขจัดคราบ กูคือนักขจัดคราบ ใช่ครับทีเดียวเลย baby burn ไป
May take a while, but this place will be safe again.
อาจใช้เวลา สักพัก แต่ที่นี่จะปลอดภัยอีกครั้งแล้วก็ได้ค่าความเชื่อใจมาอีกยี่สิบห้านะครับจากหมู่บ้าน ที่ใหม่อะนะที่เราเจอเมื่อ part ที่แล้วครับตอนนี้ค่าความเชื่อใจทั้งหมดเนี่ย มีอยู่เอ่อห้าสิบแล้วนะครับทับ หนึ่งพัน <laughs> อันนี้เขาบอกว่าทำให้ค้นหาและช่วยเหลือชนเผ่าจากหมู่บ้านนี้นะฮะแล้วก็ชำระน้ำเป็นพิษเนี่ยให้สะอาดโดยการเผาขยะเป็นพิษ แล้วก็เรียนรู้ตำนานที่วาดบนก้อนหินและไขปริศนาเรื่องราวของมันจากนั้นก็ทำลายค่ายวาราฮานะก็คือเป็นชนเผ่าที่ไม่เป็นมิตรต่อเราและชาวบ้านด้วยนะครับเออเราก็ต้องทำลายด้วยแต่ก่อนทำลายนั้นนะหิวเนื้อว่ะ <laughs> จะตายแล้ว แป๊บหนึ่งเฮ้ยสัตว์ตัวนั้น น้องหยุดก่อนพี่ขอเอาไปเด็ก เสื้ออ้าวเฮ้ยดูแล้วนี่เมื่อกี้ ไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันลังผึ้งลังต่อนี่แน่เรียบร้อยตัวนิ่ม แล่ไม่เด็ก นี่แน่อาหารวันนี้เด้อ <laughs> ตัวทีนะดองพอดีวันนี้พี่ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ อืมเนื้อตัวนิ่มดิบด้วยแต่ว่ามันชิ้นเล็กใช่ป่ะโอ้ชิ้นนิดเดียวเองครับกินอิ่มมาเนี่ยมันต้องหาตัวอะไรที่แบบเบิ่มๆมากกว่านี้ไอ้นี่มันตัวเล็กเกินกินไม่อิ่มไม่อร่อยเลยครับแล้วตอนนี้แบบท้องก็เป็นพยาธิด้วยเนี่ย เป็นปรสิตต้องหาเห็ดส้มด้วยเอ้ยเห็ดส้มเจอแล้วหนึ่ง สองเจอสี่ด้วยขอบคุณครับพอดีตอนนี้พยาธิกัดกินลำไส้กูหมดแล้ว <laughs> ท้องพรุนไม่หมดแล้ว อืมอย่ากดกินผิดชิ้นนะไปกดกินเนื้อดิบนี่พยาธิจะบวกสิบเข้าไปเลย ใช่ครับตายยังเขียดอ่าพยาธิหายแต่ว่าโสกปรกแทนแล้วล้างน้ำได้ไหมเนี่ย คือน้ำแม่งก็โคตรน่าล้างเลยครับ น้ำแม่งเขียวอือมาเลยกูล้างไปกูจะตายไหมเนี่ย แต่ว่าแป๊บนึงนะผมต้องหาเนื้อสัตว์ก่อนครับหาเนื้อสัตว์เพราะคืนนี้นี่เฮ้ยลูกมะพร้าวไอ้นี่เออเรามีไอ้นี่ครับ เอากะลามันไปทำซุปด้วย แม่เจ้า ผมว่ากะลามะพร้าวในพื้นที่แมปใหม่นี่หาโคตรยากเลยนะไอ้ลูกมะพร้าวเนี่ยเก็บไปสองเลยเอาไปกรองฝนด้วยเอ้ยนั่นนั่นมีอีกลูกนึงครับ ว่าแต่ จะเอาอะไรปลาดิ เอ้ยเอาขวานปลาเหรออ๋อมันสามารถกด จี เพื่อเอาหินปลาได้เลย สูงจังเลยอะ แต่ว่าต้องปาให้โดนนะเพราะไม่ไหวแล้วหิวน้ำ เจ้ากะลาไปทำเป็นนี่นะเป็นถ้วยด้วย <laughs> แล้วก็เอาเนื้อเยื่อมันไปกินด้วยครับ นี่ ทู in วัน บอกเลยโปรโมชั่นได้หนึ่งแถมสอง ส่วนอีกหนึ่งลูกนี่ ค่อยก่อนก็ได้ตอนนี้เราต้องหาเนื้อกินก่อนนะเพราะเราหิวเอ่อโปรตีนนะหิวตีนว่ะ เฮ้ยตรงนั้นก็ซัด ไอตัวนั้น โอ้โหแต่อยู่อีกฝั่งนึงว่ะ ฆ่าเป็นไงดีเล็งสวยๆเฮ้ยอืมโดนแต่ไม่ตายเอาหอกกูไปด้วย <laughs> เฮ้ย ทำไมเสียงเพลงระทึก เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาหอกกูไป แต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องไปตายที่ไหนสักที่นึงนี่แหละ ซึ่งเราจะล่ามันดีไหม ฮึบเอ้ยเดินระวังระวังนะครับ โอ้ยยังไม่เป็นแผลโอเค ไปไหนแล้วไปตายตรงไหนเนี่ยนี่ไง ตาย ได้เนื้อแล้วเว้ย วันนี้ ได้กินเนื้อเลยครับแบบใหญ่ๆแล้ว เออนึกว่าจะได้กินแค่เนื้อชิ้นเดียวพอดีมันไม่อิ่มแบบเหมือนไปกินชาบูอะแล้วเราเลือกกินแค่ชิ้นเดียวครับมันจะคุ้มเหรอมันต้องแบบนี้ครับเนื้อตัวนิ่มไม่ใช่ดิเนื้อแคปิบาร่า ตัวเจี๊ยอะไรเนี่ยว่าแต่หนักจัง ทิ้งอะไรดีวะเนี่ย ทิ้งกะลาหนึ่งกะลาสอง ทิ้งสองไม่ได้ต้องทิ้งไม้ว่ะครับทิ้งไม้เออเนี่ยโอเคไปกลับบ้านมืดแล้วด้วยไปนอนนะแต่ก่อนนอนต้องจุดไฟปิ้งปิ้งย่างๆก่อนเอาเรื่องขากลับ ขากลับนี่กูเสี่ยงตายมากมีทางสะดวกกว่านี้ไหมฮะ ตรงนี้แบบพี่เสี่ยวอ่ะเหยียบทีเป็นพี่อ้าว อันนี้ใกล้ๆหมู่บ้านอ๋อเดินอ้อมได้นี่ว่าอุ้ยสุขภาพจิตลบสองนี่นี่นี่เดินอ้อมได้ มันมีไม้อยู่ อ่าโอเคแล้วก็เอาปริงออกก่อนเนื้อตัวโคตรสกปรกดูดอร่อยไหมอีดอก แล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวแป๊บเนี่ยลงน้ำไม่ได้นะแต่เอามาล้างตัวได้ครับ เป็นไง <laughs> มันบอกโอ้ผมไม่ได้ลงไปจุ่มทั้งตัวซะหน่อยผมแค่ล้างตัวมันก็ล้างได้สิตัดกะอะไรของมึงเนี่ย แล้วก็จริงแล้วผมว่าจะก่อแคมป์ไฟด้วยนะแต่ว่าในเมื่อเราอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยเราสามารถใช้หมู่บ้านนี้เนี่ย อะไรเด็กดอกเราสามารถใช้นี่แคมป์ไฟที่หมู่บ้านเนี่ยย่างเนื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปก่อไฟเองอยู่ให้เมื่อย นะบอกเลยว่าแคมป์ไฟหมู่บ้านก็มีประโยชน์ครับ อืม รอย่างยาวๆตอนนี้เริ่มง่วงแฮะ แต่ก่อนนอนต้องกินเนื้อก่อนครับไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตาย ในระหว่างย่างก็คุยกับหัวหน้าหมู่บ้านหน่อยละกันเนี่ยครับมาเริ่มคุยสักทีอังการาชา ผมอยากถามผมอยากตามหาหมู่บ้านยาบาหัวค่า ต้องการอะไร จะเอาอะไรเหรอ ผมอยากตามหาหมู่บ้านยาบาหัวค่า
Malayapawaka wash banai.
ไม่ไม่ คุณจะไม่มีทางได้พบใครทั้งนั้น
Gui gode.
แค่ให้ผมการที่คุณมาที่นี่ทำให้พวกวิญญาณโกรธเกรี้ยว มันโกรธโกรธ โกรธปานนั้นเชียว คนไปล่าสัตว์และไม่ได้กลับมามันต้องเป็นเพราะคุณแน่ๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลุงใจเย็นใจเย็น กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยวเลยลุง ลุงหงุดหงิดอะไรเนี่ยคือเมียไม่ให้เอาแล้วมาลงที่ผมเลยลุง หงุดหงิดอะไรอะ ค่าความเชื่อใจแปดร้อยนะครับ จะช่วยผมและถึงจะได้ให้อีลุงนี่ช่วยได้นะต้องมีค่าความเชื่อใจของหมู่บ้านเนี่ยถึงแปดร้อย กูมีห้าสิบให้ก่อนไม่ได้เลย ค่าความเชื่อใจกูมีห้าสิบ ตอนนี้เนี่ย เนี่ยโอ้โหแปดร้อยเลยครับแปดร้อย กูกลับไปนอนบ้านก่อนก็ได้กูขอไปเที่ยวช้อปปิ้งในป่ามึงก่อนละกันนะลุงนะ แปดร้อยนะฮะ เยอะเกินหาย่างเสร็จแล้ว สองชิ้นเย่ เอามากินก่อนเลยครับดำจังเลยเนี่ย กินผิดชิ้นครับเจริญ แล้วแม่งปนเนียนอีดอก พยาธิเด็กเลยหนึ่ง หนึ่งโชว์ โอ้ยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับมันพยาธิแค่หนึ่ง เดี๋ยวไปหาเห็ดเอาก็ได้เห็ดหาเห็ดส้มจริงแล้วเราจะนอนตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ยครับแต่ว่าผมจะไปนอนที่บ้านดีกว่าแล้วก็ save ด้วยนะเพราะว่าเราอุตส่าห์ทั้งก่อแคมป์ไฟทั้งเอ่อหาเนื้อได้ด้วยนะครับเพราะงั้นกลับบ้านเลยดีกว่าเฮ้ย หาเนื้อเพิ่มหาเนื้อเพิ่ม กดชิปเล็งแม่นๆแล้วก็เสื้อ headshot หัวแตก เดี๋ยวค่อยเอาเนื้อมาย่าง เก็บคืนด้วยอ่าดีที่แถวๆนี้เนื้อมันอุดมสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมจะต้มน้ำเนี่ยน้ำที่อยู่ในกระติกเราเนี่ยมันเป็นน้ำสกปรกนะ ต้มให้มันสะอาดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาดื่มอ่าทำซุปเห็ดแดกเลยด้วยไหมเผลอๆเนี่ย เยดโดนี่คือปาร์ตี้มันบอกอุ้ยหิวพอดีเลยเกลือแต่กูไม่แบ่งให้หรอกโทษทีนะน้องนี่ปาร์ตี้ของฉันคนเดียวต้มเสร็จ อ่าแล้วก็ดื่ม อร่อยจากนั้นก็ไอ้นี้ด้วยซุปเนื้อซุปเนื้อ อ่าใส่เข้าไปครับ ส่วนที่เหลือย่าง ไปเลย แล้วก็ map อ่าอันนี้เนี่ยผมจำ map ได้หมดเลยนะมันจะมี map ที่ว่ามันมีท่าเรือ มีเอ่อเป็นแคมป์ของคนค้าของเถื่อน นะอาจจะเป็นพวกค้า กัญชาอะไรเงี้ยนะรู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเนี่ยเออผมจำ map ได้แบบละเอียดเลยแหละนะเพราะฉะนั้นผมไม่หลงแน่นอนครับในพื้นที่เนื้อเรื่องหลักผมไม่หลงแน่นอนนะครับแต่ว่าปัญหาคือเราจะไปยังไง มันจะมีรูอยู่ฝั่งนู้นด้วยครับแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีเส้นทางลับอยู่ด้วยนะก็คือตรงนี้เนี่ยจะมันจะมีไม้อยู่ซึ่งเราต้องมีตะขอปีนก่อนแต่ผมยังไม่มีแต่ว่า <laughs> ซึ่งผมยังไม่มีแต่ว่า ไหนวะมันจะมีไม้อยู่ด้วยให้เอาตะขอเกี่ยวตรงเนี้ยแล้วก็สามารถปีนขึ้นไปได้เลยเพื่อไปเป็นทางลับไปยังหมู่บ้านใหญ่เลยนะมันเป็นหมู่บ้านของคนขนของเถื่อนนะนะเออประมาณนั้น แต่ว่าเอ้ย นี่ไงตรงเนี้ย นี่ไงมันปีนได้เลย ตอนแรกนึกว่ามันต้องหาตะขอเอามาเกี่ยวซะอีก คือจริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไม้ยื่นออกมาแล้วก็ถ้าเกิดเรามีตะขอเนี่ยก็สามารถเกี่ยวแล้วก็ปีนขึ้นมาได้เลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาน่าจะทำให้เรา เออสะดวกขึ้นเดี๋ยวนะนั่นตัวอะไรวะ เฮ้ยคุณป้าเหรอแล้วก็นั่นหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่เจอแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมึงเดินอยู่นะ เออค่อยก่อนดีกว่ามืดเดี๋ยวสู้ลำบาก นะเราต้องไปเตรียมพร้อมก่อนเตรียมพร้อมของแล้วก็คือรอให้เช้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาไฟใหม่กับกินเห็ดด้วยกินเห็ด กินเห็ดส้มพยาธิกัดท้องไส้กูจะขาดแล้ว นี่ไงเห็ดขอบคุณครับแม่นึกว่าจะเดินหาไกลซะอีก ผมว่าผมต้องตั้งเต็นท์ใกล้ๆกับหมู่บ้านคนป่าเออมันจะได้ สะดวกนะเราจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไกลอยู่ไงเต็นท์ save เนี่ยอันนี้วิ่งกลับสักไกลเชียวแถม <laughs> แถม ขากลับนี่ก็เสี่ยงไม่ใช่น้อยกูลงไปนี่เหมือนกับคนเหล็กสองเลยโชว์นิ้วโป้งด้วย ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ ลงไปทีนี่ตายเลยครับเนี่ยเผลอๆรถไม่ต้องว่ายไกลด้วยคือต้องโหลด save ใหม่อ่ะขนาดนั้นเลย เพราะงั้นผมว่าเดี๋ยวต้องทำที่ save ใหม่ด้วยเออต้องทำที่ save ใหม่ครับเดี๋ยวนอนก่อน อ่าฮะตื่นมาสักประมาณหกโมงเช้า แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ตรงหมู่บ้านเนี่ยถ้าเกิดผมเล่นนะในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยในเอ่อต้องพูดว่าเป็นเนื้อเรื่องในเวอร์ชันตอนแรกเนี่ยมันจะมี machete อยู่ซึ่งถ้าเราได้มันมานี่โอ้โห มันคืออาวุธระดับมหาพระกาฬในการกวาดล้างไอ้พวกคนป่าได้เลยเนี่ย โอ้งูมึงเฝ้าตรงนี้เลยเหรอ ตาย โอเคไปเช็ค ประชากรโลก ว่าตรงนี้เนี่ยมีชนเผ่าใหม่ มันคือตัวอะไรและอึดแค่ไหนเนี่ยอะไรเนี่ยกองอะไรฮะเฮ้ยขุดได้ครับ อาหารยังชีพ ใครเอามาซ่อนไว้ อ้าวใครเอามาซ่อนไว้เนี่ยกูขอเอาไปกินนะแถมอุ้ยอยู่ได้โคตรนานเลยครับตั้งแปดวันแน่ น่าจะเป็นอาหารของคนป่าที่ขุดเอามาซ่อนแอบเอาไว้ครับไม่ให้ใครกินเลยงั้นกูเอาไปกินแล้วกันนะโทษที เจอว่ะครับชิ้นเบอร์เริ่มเลย แล้วก็ ตรงนี้ดูดีๆด้วย เออเสียงอะไรเฮ้ยนั่นหินให้อ่านได้ ศิลาจารึกแท่งใหม่แท่งใหม่ นี่ฮะตำนานบทใหม่ จะไม่มีนักล่าคนไหนหลงทางในหมอก เออใช่แต่ตอนนี้กูหลงในป่า ทำไงได้ ว่าแต่ขอดูก่อนนะครับหิวอะไรบ้างหรือเปล่าหิวน้ำว่ะน่าดื่มน้ำมาก่อนแฮะ เออแต่ช่างมันเถอะเราน่าจะอยู่ไหวอยู่ครับอยู่ไหวอยู่ อ่ากินกล้วยไปก่อนนะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มีถังสารเคมีด้วย นั่นไง เฮ้ย เสียงกลองระทึกอ่ะ มันแบบตุ้มตุ้มตุ้ม พร้อมบวกเลยเหรอ จะเอาเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนนะขอเก็บก่อนผมรักโลกครับรักโลกรักโลก ธรรมชาติน่าอยู่ด้วยมือเรา ขอเก็บถังแป๊บ เก็บตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันกระจายกระจายอยู่เดี๋ยวค่อยอ้อมเดี๋ยวค่อยอ้อม เก็บตรงที่เก็บได้ก่อน ตรงนี้กระโดดข้ามไปได้นะแต่กูจะเสี่ยงเพื่ออะไรล่ะเดินอ้อมก็ได้อ้อมไปฝั่งโน้นน่ะ โอเค เมื่อกี้มีเสียงกลองด้วยไหมมันแบบเหมือนเคาะต้อนรับ คนหลงทาง ยังไงยังไงเนอะ อยู่ไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้ เมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับเมื่อคืน เมื่อคืนมันออกมาเดินเล่นนะเที่ยวกลางคืนเลยเราอะ ตรงนี้น้ำแบบนี้นี่อย่ากระบอกจระเข้ <laughs> กูจะลงดีไหมเนี่ย เอ้ยต้องดูไอสัตว์ตัวนี้ครับ ไม่โดนแดดโอเคน่าจะลงได้ ไม่ตายด้วยแสดงว่าเป็นน้ำที่น่าจะลงได้น้ำสกปรกอ๋อ แค่สกปรกแต่เราเหยียบได้ครับเหยียบได้มันไม่แบบว่ามาชอนชัยเนื้อหนังเรา นี่หมู่บ้าน ตรงเนี้ย เราเคยมานะครับตอนเล่นในเวอร์ชันแรกแต่ว่ามีอะไรเปลี่ยนนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเพลงระทึก machete ครับเจอ machete แป๊บนึงนะ ทิ้งไอ้นี่ละกัน ที่ขุด เออแล้วก็ machete ไม่ขึ้นสนิมด้วยคือตอนเล่นในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันขึ้นสนิมนะแต่อันนี้เนี่ยก็คือเป็นก่อนที่เราจะอยู่ในเนื้อเรื่องหลักไง แต่เราจะไม่ spoil นะฮะเฮ้ยมีรถด้วยตรงนั้น เดี๋ยวนะไอ้รถคันนี้คุ้นๆอนาคตกูทำนายได้เลยว่ามึงจะไปคว่ำตรงไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยว เสียงอะไรเพราะว่าผมจำได้ว่าไอ้ว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันไปคว่ำอยู่ตรงนู้นนะตรงแบบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเออมันไปรถคว่ำอยู่ซึ่งมันจะมีกระติกน้ำอยู่ด้วย โอเคแต่ตรงนี้มีอาหารกระป๋องเฮ้ยเก็บเยดโดขอบคุณครับกำลังขาดแคลนเดี๋ยวนะมีจดหมายด้วย กดอ่านแป๊บบาโก้พวกคนเถื่อนพยายามโจมตีเราตลอด เราจะวางยาพวกมันพวกมันจะได้โจมตีคนของฉันไม่ได้ทิ้งของเอาไว้ดูว่ากับดักจะใช้ได้ไหมแล้วกลับไปที่เมืองเราจะเริ่มทำงานเมื่อพวกมันตาย พวกคนเถื่อนน่าจะหมายถึงคนป่านะผมว่า สรุปก็คือ ไอเนี่ยมันคนขนของเถื่อนมันมาบุกลุกป่าแล้วโดนคนป่าโจมตี ไม่แปลกเลย นะมึงไปบุกบ้านเขาไอ้ขนมอุ้ยโคตรเยอะเลยเว้ย
Left a map?
ผมทิ้งแมปเอาไว้เหรอเยี่ยมอ๋อมันอ๋อมันมันไม่ใช่ขนมมันเป็นแผนที่ครับ
Wonderful.
เออแต่ก็ดีได้แผนที่ใหม่เลยครับ นี่ไง ดูไม่ง่ายเลยนะ ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เป็น ถังสารเคมีตรงนี้เป็นหมู่บ้าน แล้วก็พื้นที่อีกเยอะแยะเลย เห็นแล้วขี้เกียจเดินแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมจำแมปได้หมดแล้วแหละโดยที่ไม่ต้องดูแผนที่เลยอ่ะโคตรเทพ เล่นจนเปื่อยอ่ะผมบอกเลยเฮ้ยหม้อไอเนี้ยใช้แทนไอนี่ได้ครับใช้แทนกะลาได้แต่แต่หม้อหนักมากเลยครับ ทิ้งหม้อทีนี้ลดไปสองกิโล <laughs> คือหม้อโคตรหนักเลยอ่ะ โอ้ยเนย เอาแล้วเหล็กเออผมลืมทิ้งเอาไว้ที่บ้านนี่ว่ะไอ้พวกเหล็กเนี่ย ทิ้งไว้ที่นี่ก่อนก็ได้ นะทิ้งไว้ก่อนนะเอาไว้เดี๋ยวจะจะใช้เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ชิปหายเลยครับผมว่า นี่ไงกระป๋องเปล่าโคตรเยอะ ผมว่าผมเอาตรงนี้เนี่ยเป็นแคมป์ชั่วคราวเราดีกว่านะเออมันพื้นที่ดีครับ พื้นที่ดีพื้นที่ดีแถมของมีโคตรเยอะเนี่ยพวกกระป๋องเหล็กเนี่ยเอาไว้หลอมได้ทำเป็นเหล็กเป็นชุดเกราะเหล็กเนี่ยได้อยู่ โอเค ที่นี่คือบ้านเราแล้ว <laughs> ยึด ยึดแม่งเลยแคมป์คนเถื่อนแล้วกูขอนะ จะก่อเต็นท์ตรงไหนดีว่า เอามันตรงนี้ละกันตรงนี้ตรงนี้ ก่อเต็นท์ safe ก่อเต็นท์ safe นี่ วางได้เปล่า วางได้ไหมถ้าเธอนี่ตรงนี้ได้โอเค แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง ที่รถนี่ไงมีเสาอากาศเฮ้ยไอ้นี่ ที่ใช้ซ่อมวิทยุแน่ๆเลยว่ะครับไอ้เนี่ย เสาอากาศไหนวะเสา น่าจะเป็นของภารกิจนะครับแต่ว่าใน quest เนี่ยมันมีบอกอยู่นะว่าให้ซ่อมเสาวิทยุซึ่งเราไม่รู้ว่าตรงไหนด้วยเปลี่ยนเสาอากาศที่ชำรุดนี่ไง ค้นหาอะไรมาซ่อมวิทยุเนี่ยมันขีดค่าแล้วก็คือเราเจอแล้วแต่ปัญหาคือไอ้ตัววิทยุมึงอยู่ตรงไหน เออแต่ถ้าเกิดจะไม่ผิดมันมีอยู่ที่หนึ่งอันนี้น้ำส้มเก็บก่อนมันมีอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ยาแก้ปวดมันมีอยู่ที่หนักหนักให้กูพูดให้จบก่อนได้ไหมต้องทิ้งก่อนครับมันไม่ได้มันมีอยู่ที่หนึ่งนะมันจะเป็นเหมือนกับลานจอดเครื่องบินครับ ซึ่งจะเป็น map ประมาณ map ที่สาม มันจะมีวิทยุอยู่เราอาจจะเอาไปติดที่ตรงนั้นก็ได้นะผมว่า เออเป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันจะไกลมากเลยนะครับไกลมากๆโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมาทำเต็นท์ safe ก่อนแล้วก็ทำกล่องเก็บของ ก็ต้องใช้โครนอะไรอย่างงี้เก็บของพวกเนี้ยเดี๋ยวมันตกหาย เออไปทิ้งไว้ในบ้านดีกว่าทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวหลงลืม ทิ้งไว้ในบ้านนี่แหละ ตรงนี้ครับตรงนี้ <laughs> มันหนักมึงวิ่งเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ยหิวน้ำไหมครับพี่หิวน้ำน้ำส้มดื่มเลยละกันนะงั้น สักสูตรอืมเพิ่มน้ำสามสิบ เจ๋งครับอ่า โอเคที่เหลือทิ้งเอาไว้อันนี้เพิ่มโปรตีนด้วยกินอืม เยี่ยม เริ่มกลับมากระปี้กระเป๋าแล้ว อ่ะแล้วก็ทำเต็นท์แป๊บ machete ไม่ใช้ครับเดี๋ยวมันพังใช้ขวานไปก่อน machete เราใช้สู้กับไอ้คนป่าเผ่าใหม่ นะน่าจะดูเดือด อ่ะเสร็จ แคมป์เราแบบร้ายๆนะชั่วคราวที่ดีๆมีเราไม่นอนนะเรามากางเต็นท์แบบร้ายๆนอนเดี๋ยวแป๊บนึง save ก่อนเอออุตส่าห์ทำมา เกือบตาย save แป๊บ อ่าที่นี่คือที่พักชั่วคราวเรา อาจจะไม่ชั่วคราวครับเผื่ออาจจะถาวรถ้ามันดีมากเกินไปนะว่าแต่มันไม่มีกระติกเหรอเพราะว่าเหมือนเราเคยเจอกระติกอยู่ในรถคันนี้นะครับอ้าว นี่ไงกระติกเออ จำได้ว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันจะไปคว่ำอยู่ที่หนึ่งนะครับเออมันจะไปคว่ำอยู่แล้วก็จะมีกระติกหล่นอยู่นี่ไงกระติก ได้แล้วแล้วก็เติมน้ำเนี่ยได้เยอะมากส่วนไอ้เนี่ยมันเติมได้น้อย อ่าดื่มก่อนเลยแล้วกันเออเป็นปรสิตเยี่ยมแล้วก็ทิ้งไปตรงนี้แหละ มันเติมได้แค่ยี่สิบไงส่วนไอ้กระติกเนี่ยเติมได้ประมาณ แปดสิบมั้ง เอ้ยอันนี้เติมได้สี่สิบ ส่วนไอเนี่ยเติมได้แปดสิบนะมันบวกสองเท่าอ่าเจ๋งเนาะ เออได้กระติกแล้วแล้วก็ save อีกทีหนึ่ง เป็นปรสิตด้วยไปหายาแก้แป๊บ เฮ้ย ฟ้าร้อง แหมไม่เคยร้องมานานวันนี้ร้องเฉยเลยครับแบบยากตกจ้างั้นเอาไอ้นี่กรองแล้วกันเอาหม้อเอาหม้อเออหม้อกรองเนี่ย แล้วก็กะลาด้วยเอากะลาเอากะลาเดี๋ยวเดี๋ยวหม้อกรองไกลไปเดี๋ยวตั้งลืม นี่มีน้ำสะอาดอยู่ครับเจ๋ง เดี๋ยวเราค่อยกรองให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็เราค่อยตักใส่กระติกไปเลยเป็นไงหม้อกรองน้ำสะอาดจะได้ไม่ต้องไปต้มอยู่ไงเสียเวลา นั่งกรองเลยไอ้นี่ด้วยกะลากะลาเอากะลาเปล่ามาด้วย อ่า โอเค รอกรองได้เยอะๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยตักเติมใส่ในกระติก กระป๋องเปล่าเก็บเอาไว้ในบ้านไอ้นี่รอทำเป็นเหล็ก อาหารอันนี้อยู่ได้แปดวันตั้งไว้ก่อน พอดีมันเพิ่มอะไรน้อยเอาไอ้พวกอาหารกระป๋องไปก่อนนะมันเพิ่มเยอะกว่า อ่าน้ำหนัก ตอนนี้อยู่ได้อีกหนึ่งวันหนึ่งวันอันนี้กล้วยอยู่ได้อีกหนึ่งวันกินเลย ปึ๊บเยี่ยมไม่ต้องกินแล้วตอนนี้เต็มยาเก็บไว้ตรงนี้อาหารกระป๋องยังอยู่ วู้ จากนั้นก็ไปไปเผาไอ้ตรงนู้นดีกว่า ไอ้ตรงที่มันเป็นถังสารเคมีเอ้ยนี่นี่นี่สมุนไพร อันนี้โอ้ผมยิงน้อยๆอยู่ด้วยครับ พอดีโดนไอ้พวกงูนี่ฉกกูเป็นว่าเล่นเลย เพราะงั้นต้องเก็บไปด้วยสมุนไพรเอาไว้ค่อยคราฟกับผ้าเป็นเดท อืมค่อยทำไมแหละครับครับเลย หายากๆอยู่ด้วย โมลิเนเลีย นี่ครับมาก่อนแล้วก็ปริง ดูดกูอีกแล้วไปจบจบอยู่ได้ แล้วก็หาเห็ดส้มนี่เห็ดส้มไม่ต้องหาเจอเลย หนึ่งสอง แล้วก็จากนั้นก็ไปครับเดี๋ยวไปเคลียร์ถังสารเคมีแป๊บเพื่อเพิ่มค่าความเชื่อใจนะแล้วก็ตามหาหมู่บ้านคนป่าเพื่อช่วยเหลือคนป่าที่เป็นฝั่งคนดีเนี่ยที่โดนจับไปโดยฝั่งคนร้ายนะครับ อืมต้องไปช่วยด้วย รังนกรังนก เอามาทำเป็นเชื้อฟืน นี่ข้ามไงดีกระโดดข้ามดีไหมหรืออ้อมดี กระโดด เออ <laughs> เจริญเจริญกันนะ โอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเอง น่าแค่นี้คันคัน เก็บแป๊บถังสารเคมี ครบไหมครบแล้วโอเคจุดไฟเผา เดี๋ยวค่อยไปนอนนับทีเดียวเลยนะตอนนี้มันแค่แบบ ง่วงๆแบบโอ้ยเป็นพิษไข้อะผมไม่ไหวแล้วอ่อนแรงละทวย เดี๋ยวค่อยนอนทีเดียวนะครับ เฮ้ย เจอมนุษย์เจอมนุษย์นี่แน่ไม่ตายเออทั้งสองเม็ด เจอมนุษย์มนุษย์มึงหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยที่เจอเมื่อคืน แตกไปซะ เฮ้ย ตกใจนึกว่ามีใครเดินย่องมาจะจิ้มกูซะแล้ว มันบอกไม่มีใครจิ้มหรอกมึงอะจิ้มกูเอาไปทำเป็นมื้อดึกคืนนี้เลยแล้วกัน ส่วนคนป่าขอธนูคืนครับเออมีอีกปักคาหัวไอ้นี่ ล็อกยากแล้วกันเออได้แล้ว ส่วนหอกอันนี้หอกเรากี่เปอร์เซ็นต์ หอกเรายี่สิบเจ็ดจะเจ๊งให้ด้วยแอบถือว่าเปลี่ยนเลยแล้วกันเปลี่ยนอาวุธไป <laughs> มันบอกกูมาตายเพื่อเปลี่ยนอาวุธให้มึงแท้ๆนี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง หมูป่าด้วยเดี๋ยวค่อยแล่แล้วกันนะตอนนี้จุดไฟเผาก่อน เฮ้ยผมว่าต้องนอนก่อนดีกว่าวะครับ เนี่ยมันจะหมดหลอดแล้วเพราะมันลดไวมากเป็นพิษไข้ กลับไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจุดไฟเผาอันนี้ด้วยผลไม้ส้มมาแล้วแล้วก็ซ้อมตาย ยาวๆเลยครับพี่ โอเคลดพิษไข้เสร็จ แล้วก็ตรงนี้น้ำสะอาด ตักเติม ได้มาเท่าไหร่เอ่ยอ๋อมันเก็บได้ร้อยหนึ่งครับได้มาสามสิบอันนี้เติมได้มาอีกสี่สิบ ห้าสิบครึ่งกระติกแล้วเจ๋ง เดี๋ยวรอให้ฝนตกอีกแล้วเดี๋ยวค่อยกรองอีก โอเคนอนเพิ่มเลยแล้วกันเอาให้เต็มหลอดนะฮะแล้วก็ เอ่อตื่นตอนเช้าไปเลย ห้าหกโมงเช้าเยี่ยม ฝนตกเติมอีก ปึ๊บเป็นหกสิบสอง เจ็ดสิบสองแปดสิบสองแล้วจะเต็มร้อยแล้วเจ๋งเจ๋งเราจะได้พกมันไปเสร็จแล้วก็เดินทางได้ยาวๆเลยนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำอีกต่อไปอ่ะแต่เธอใจดีนี่เอาเต็มร้อยไปเลยดีกว่า เอาละจากนั้นก็ไปเผาอ่ะ baby burn เพื่อเพิ่มค่าความเชื่อใจมานิดหน่อยยี่สิบห้า ส่วนเนื้อสัตว์ผมว่า ทิ้งไว้งั้นแหละนะ พอดี ไม่รู้จะเอาไปย่างตรงไหนครับ ขี้เกียจกลับไปที่หมู่บ้านด้วย อ่าเสร็จ จุดไฟได้ไหมเนี่ย ได้แหละมันเป็นภารกิจเราไม่ได้จุดเพื่อเอาชีวิตรอดนะมันเป็นภารกิจผมมันน่าจุดได้แหละ ได้แหละเออ นะ เกมมึงจะสมจริงอะไรขนาดนั้นแบบจุดวันฝนตกไม่ได้อะไรอย่างงี้นี่ไงฝน
One day, everything will be back to normal.
ฝนหยุดตกแล้ว อ้าว เออก็ดีครับจะได้รู้ว่าจุดได้ชัวร์ๆอ่าแล้วก็ได้ค่าความเชื่อใจมายี่สิบห้านะครับเมื่อไหร่จะครบแปดร้อยอ่ะเหนื่อยนะเนี่ย แปดร้อยอ่ะ แปดร้อยเลยอ่ะ เจ็ดสิบห้าเองเนี่ยได้มาทั้งหมดเนี่ยก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง เออเหนื่อย <laughs> กว่าเราจะครบสักแปดร้อยนี่คือต้องถล่มหมู่บ้านเหมือนกับกูเป็นจอห์นวิกเลยอะอย่างนั้นเลยครับแบบฉันต้องช่วยเหลือใครสักคน ถล่มที่นี่ที่นั่น ช่วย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 จนกระทั่งมีค่าความเชื่อใจโอ้ย
Seriously?
ขวานพังแล้วก็ใบโมลิเนเลียไอ้นี่เอามา craft ก่อนนะครับทำเป็นผ้า bandage แล้วก็ craft กับใบพอกยาสูบเพื่อทำเป็นยาแก้พิษงูอืมเตรียมพร้อมไว้ก่อนเพราะเราจะโดนฉกเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้นะครับอยู่ในป่านรกเนี่ย <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ฝนตกน้ำยังว่างเปล่า โอเคแล้วก็ save ปุ๊บอ่า เรียบร้อย ก็โอเคก็สำหรับเกม Green Hell นะครับเดี๋ยวเอาไว้ part part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปตรงนี้ดูนะมันจะมีท่าเรืออยู่นะ เออถ้าจะไม่ผิดแถวๆนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะมันจะมีท่าเรืออยู่ซึ่งอาจจะมีอะไรใหม่ๆให้เราฟาร์มก็ได้นะครับเออก็เป็นได้นะ แล้วก็ตรงนี้คือพื้นที่เขตใหม่นะไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเต็นท์ร้างเออ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเต็นท์ร้างอยู่จะเป็นป่าไผ่ตรงเนี้ยแล้วก็รอบๆเนี่ยจะเป็นบ่อจระเข้นะครับ <laughs> บ่อจระเข้โอ้พูดสกุน่าไปเลยเออ โอเคประมาณนั้นนะฮะ ก็เอาไว้ต่อ part หน้าเลยละกันนะฮะ